วันนี้ผมจะไปหาลูกค้าท่านหนึ่งครับ ประเด็นคือเราต่อสายหลังเครื่องผิดนี่มาดูนี่คือเครื่องที่มีปัญหาอยู่นะครับ ก็คือจริงๆแล้วผมกำลังต่อ ตัวดูดน้ำให้กับเครื่องลูกค้า แต่ประเด็นคือต่อสายผิดไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมต้องไปหาลูกค้าที่ชลบุรีเลยนะครับ เพื่อไปแก้งานให้อ่ะเป็นยังไงไปดูครับ แล้วเราก็ถึงร้านของลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมและนี่ก็จะเป็นร้านของลูกค้านะ ถ้าใครที่จะเข้ามาอุดหนุนกาแฟนะครับ เข้ามาได้เลยเนาะเราก็จะมีเครื่องทำน้ำแข็งของULKAนะครับอยู่ที่ร้านเลย เดี๋ยวก่อนที่ผมจะเข้าไป service นะครับร้านนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้ให้นะครับ แล้วก็ใครที่จะเข้ามานะก็มาตามลิงก์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไป service ลูกค้าก่อนนะครับไป และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการที่ผมเข้ามา service ลูกค้าที่ชลบุรีนะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องทำน้ำแข็งดีๆสักเครื่องหนึ่งเอาไว้ใช้สำหรับร้านกาแฟนะครับแนะนำได้เลยนะครับกดลิงก์สินค้าด้านล่างที่ผมแนบลิงก์นี้ไว้ได้เลย แล้วก็ใครที่ผ่านไปมาแถวชลบุรีนะครับร้าน My Lift อยู่ที่คอนโดพาร์คสิรินะครับชื่อร้าน My Lip ก็ถ้าเข้ามานะครับก็จอดรถหน้าร้านได้เลยนะครับนี่ข้างหลังนี้จะเป็นคอนโดนะครับก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กับกดติดตามด้วยกดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับคลิปผมจะได้เด้งไปอยู่หน้าแรกๆนะครับขอบคุณครับ